เอาละครับทุกคนมาวันนี้ผมจะพาทุกคนไปเก็บ frag ทั้งหมด4ชิ้นนะครับแต่ว่าใครเนี่ยที่มีเพื่อนน่ะสามารถแบ่งกันเก็บได้คนละ1ชิ้นนะครับก็จะสามารถเปิดประตูได้นะครับและคลิปนี้ขอคนละ1ไลค์นะครับจะได้เป็นกำลังใจให้พี่นะครับทุกคนและที่สำคัญอย่าลืมไปอุดหนุนร้าน Nemo Shop กันด้วยนะครับโอเคปะโอเคครับมาน้องผมคนดีคนเดิมครับผมไปลุยกันเลยดีกว่าแต่ว่าจะมีบางคนนะครับที่ตกทีเดียวแล้วเวลตันเลยนะครับผม750เพราะว่าเหมือนไม่แน่ใจว่าระบบมันสะสมหรือว่าเขาใช้โปรแกรม hack นะนี่ผมไม่รู้นะครับใครรู้บอกได้นะทุกคนเก็บโอเคจุดแรกตรงนี้เลยนะครับ ruby ผมก็จะมี2อันแล้วนะครับจุดที่2ก็ที่ผมบอกไปนะครับในคลิปที่แล้วก็คือหาไอ้เนี่ยเบ็ดใหม่ครับ phoenix ก็คือจะเป็น Earth fragment นะครับหาต่อไปเลยดีกว่าครับเดี๋ยวจะพาไปหา fragment แล้วก็เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเนี่ยไปเปิดประตูด้วยนะครับแล้วก็ไปดูว่าเบ็ดใหม่เนี่ยใช้ของอะไรครับนะครับบอกเลยว่าฉ่ำครับอัปเดตนี้แต่ว่าใครเนี่ยที่ขี้เกียจเนี่ยรอร้าน Nemo Shop ได้เลยนะครับเดี๋ยวเขาจะมีบริการหาเบ็ดใหม่แน่นอนครับไม่ต้องกลัวนะน้องชายแต่ว่าใครเนี่ยที่ขี้เกียจฟาร์มแบบเริ่มเล่นใหม่เนี่ยก็ซื้อ ID ไก่แบบฟิตร้าน Nemo Shop ได้นะครับมีหลายสเปคมากเลยนะน้องชายไปซื้อกันเยอะๆนะเขาจะได้จ้างสปอนพี่นะครับเดี๋ยวพี่ไม่มีอะไรกินนะตอนเนี้ยไปกันต่อครับน้องเลิฟไป ฮึบเพิ่มบับจับเฮิบโอเคครับไม่ได้เฮ้ยแล้วมันขึ้นไปยังไงวะเนี่ยเฮ้ยทางนี้ทางนี้โอ้ยแล้วมันให้ผมกระโดดขึ้นเหลือจะเชื่อโอเคไปเลยครับลุย ไปครับโหนเป็นซาตานเลยตอนนี้ ไป ไปต่อเหรออุ้ยโหสูงมากนะอันนี้สูงมาก ขึ้นไปต่อได้เลยเหรออุ้ยสนุกอะ <laughs> สนุกสนุกอ๋ออยู่ข้างบนสุดเลยนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับเป็น solar fragment นะทุกคนโอเคแต่ถ้าเสียงพี่แปลกๆขอโทษอีกทีนะครับพอดีพี่เป็นไข้อยู่นะน้องเลิฟแล้วใครเนี่ยที่อยากให้พี่ทำคลิปอะไรเกี่ยวกับเกมนี้คอมเมนต์บอกได้นะครับพอเราอยู่ตรงนี้นะครับน้องผมบอกว่าไปตรงน้ำตก ผมหาน้ำตกก่อนโอเคครับตรงนี้นะทุกคนน้ำตกก็ลงมาข้างบนนิดนึงนะครับจะเจอน้ำตกนะทุกคนน้องผมกระโดดอยู่ตรงนั้นนะครับโอเคลงไปเลย โอเคกระโดดตรงนั้นผมก็เพิ่งเห็นนะเนี่ยโอเคปะเราเอาผู้กูรูนะครับมาช่วยในการทำคลิปจะได้ไวๆนะครับเพราะว่าผมเนี่ยไม่สบายแล้วผมก็หาข้อมูลไม่ทันนะครับอ่ะมาแล้วครับกระโดดต่อเลยฮึบ จะบอกเราต้องดำน้ำครับโหเดี๋ยวผมต้องใส่ว่ะ เดี๋ยวใส่ก่อน โอ้นี่ครับ กดก่อน ครบแล้วเหรอเนี่ยเก็บยัง เก็บไม่ได้อ่ะอ๋อเก็บแล้วปะเก็บแล้วปะหรือว่าไงนะครับ Deep Sea fragment ครบแล้วปะเดี๋ยวผมแคปให้น้องผมดูก่อนโอเคครับตอนนี้นะครับผมเราก็เก็บ fragment ครบแล้วนะก็จะมี ruby earth solar แล้วก็ deep sea นะครับโอเคเดี๋ยวเราจะไปเปิดประตูดีกว่านะทุกคนโอเคเดี๋ยวผมให้น้องพาไปเลยดีกว่านะครับโอเคครับขึ้นไปข้างบนตรงนี้น่าจะได้ครับทางนี้น่าจะสะดวกโอเค ได้อยู่ได้อยู่เอาไปเฮึบกระโดดชึบชึบโอเคครับน่าจะเป็นตรงน้ำตกตรงนั้นใช่ไหมที่เปิดประตูโอเคครับอย่าล่วงนะ โอเคอย่าล่วงเอ๊บโอเคไปแต่ว่าถ้าใครมีเพื่อนเนี่ยไม่ต้องหา fragment ครบ4ก้อนก็ได้นะครับใช่ไหมน่าจะใช้แค่แบบว่าคนละก้อนอะไรอย่างนี้นะครับเคลงข้างล่างได้เลยครับน้องชาย เป็นที่ craft เบ็ดใหม่ครับ10อันโอ้โหบอกได้เลยว่าฉ่ำแน่มาแล้วครับโอเคผมใส่ครับผมก็จะมี earth นะใส่ไปเลยโอเคนะครับตอนนี้มีคนเอาเมกาโลดอนมาโชว์อะไรวะเนี่ย10,000 โลโอ้โห โคตรเบิ่มโคตรใหญ่แต่ตอนนี้คนน่าจะครบแล้วนะครับพร้อมเปิดประตูแล้วแต่ให้ทุกคนมาดูครับว่าเมกาโลดอนนะครับตัวมันคือเมกาโลดอนเหรอตัวเนี้ยเดี๋ยวถามพี่ก่อนมาเราขอให้เขาถือแล้วนะครับทุกคนนี่มาแล้วไหนวะถ้าผมเขินกดขายเขาจะว่าผมปะ โอ้โห ตัวใหญ่มากนะอันนี้คือตัวนี้น่าจะเป็นตัว คือมันจะมี3ธาตุนะครับ3สายพันธุ์เอางี้ดีกว่าจะได้เข้าใจกันง่ายๆนะครับเนี่ยมันจะมี3อย่างนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวผมเอาคืนเขาก่อนครับผมกลัวผมเผลอกดขายอะไร เดี๋ยวมันจะวุ่นวายครับเอาผมได้เฉยเลยครับเอาไปเลยเดี๋ยวหาใหม่ <laughs> โอเคถือว่าผมได้เมกาโลดอนนะแต่ว่าเรายังไม่ได้หาเองนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะผมอยากรู้ตัวนี้มันกี่โลอะโคตรใหญ่เลยอะมาแล้วครับตัวเบิ่มๆมาแล้วหมื่นโลอุ้ยติด big ไม่รู้ว่าเขาไปทำมาหรือเปล่าติด hex ด้วยนะครับ <gasps> โอ้ my god โอ้โห โคตรใหญ่ โอ้โหเดี๋ยวผมกดดาวแล้วกันกลัวขายนะครับเดี๋ยวดูก่อนว่ามันตัวเดียวกันปะดูได้นะตัวเดียวกันแต่แค่ติด big กับติด hex นะครับตัวเลยหนักขึ้นนะครับแล้วก็ตัวสีแดงนะทุกคนโอเคเดี๋ยวผมเปิดประตูก่อนนะโอเคครับมาครับอันนี้เราอยู่ที่โซล่าครับผมถือโซล่าก่อน fragment แล้วเดินเข้าไป โอเคครับแล้วกด E input เรียบร้อยครับน่าจะใส่เข้าไปแล้วปะโอเคครับ ร้านนี้ผมต้องใส่เองป่ะหรือว่าเขาใส่ไว้ให้แล้ว ใส่เข้าไปครับ โอเคครับเราต้องหมุน rotate ให้ด้วยนะให้มันตรงกันหรือเปล่าผมไม่ชัวร์นะใช่ไหม มาครับ4คนแล้วถูกต้องปะ อันนี้ได้หรือยังครับมาดูกันนะครับทุกคนปึ๊บแต่ละคน rotate กันไปแล้วนะฮะ เหลือพี่แล้วคืออะไรวะ หมุนไปอีกเหรอ เอา หมุนไปอีกมาแล้วครับโอ้โหเสียงเดิมครับเสียงนี้ <laughs> เสียงเดิม โอเคครับหมุนแค่ตรงประตูที่มีแสงพี่โอเคไปครับเปิดแล้วเปิดยากนะใช้เพื่อน4คนหรือว่าคนเดียววะคนเดียวก็ได้ป้าที่ผมไม่ชัวร์นะครับ โอเคไป let's go คือผมไม่เป็นไงถ้าใช้คนเดียวได้บอกด้วยนะครับผม4คนเลยอะ เอาอันนี้ไปยังไงเนี่ย ดูเหมือนว่าเมื่อกี้ผมจะขึ้นผิดนะครับไปผิดทางนะเราต้องไปอย่างเงี้ยครับกระโดดปุ๊บแล้วก็ใช้ glider ไปได้เลยนะทุกคนครับ แบบนี้นะครับนี่จบเรียบร้อยนะครับคือเมื่อกี้ผมโดดลงน้ำแล้วผมขึ้นไม่เป็นเว้ยเหมือนมันต้องใช้เครื่องว่ายน้ำ80,000มั้งแล้วผมมันยังไม่มีนะครับก็เลยทำไม่ได้นะทุกคนโอเคไป สบายครับชิวๆนี่ที่ craft เบ็ดใหม่นะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าเบ็ดแต่ละเบ็ดเนี่ย craft ยังไงใช้อะไร craft นะครับปุ๊บโอ้โห ก็เนี่ยใช้พวกได้ craft นะครับก็จะเป็นพวก fragment ปะพวกอะไรอะตกแล้วก็มา craft หรอน่าจะใช่ครับอันนี้คือ เวลต้องเยอะอีกโอ้โหกว่าจะ craft ได้นะครับคือแต่ไม่เป็นไรครับพี่มีรูปโอเคที่พี่จะแปะรูปไปให้นะครับว่าเบ็ดทั้งหมดเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับในการ craft โอเคดูเลยตามนี้นะครับโอเคครับผมใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมไปอุดหนุนร้าน Nemo Shop ด้วยนะครับมีไก่แบบ fisch เยอะมากๆและราคาถูกมากๆนะครับเริ่มต้น49 บาทนะครับไปแล้วครับน้องชายจุ๊บๆ